สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู ดอกไม้เป็นพืชกินได้นะคะ ดอกนี้ก็คือดอกของ ผักคะน้าแม็กซิโกหรือว่ามะละกอกินใบ นะคะ นี่ค่ะ เหมือนมะละกอจริงๆไหมคะใบของเขา ตอนนี้เขาออกดอกนะคะ นี่ค่ะ และเขาก็ มีลูกมีเมล็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดอก กำลังตูมๆนะคะ อันนี้กำลังบานนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือดอกของผักคะน้าเม็กซิโกหรือมะละกอกินใบนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ และตอนนี้กำลัง มีดอกทุกๆช่อยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีลูกดกมากๆเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะว่า ช่วงเขาเป็นดอกแบบนี้กินได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีลูกอ่อนๆนี้กินได้หรือเปล่านะคะ แต่ยอดของเขานี้กินได้อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ยังมีช่อดอกเป็นยอดตุมๆแบบนี้ก็กินอร่อยนะคะ ก็มีผักคะน้าเม็กซิโกก็มีสองชนิดนะคะ คือ ชนิดนี้บางคนบอกว่าเป็นตัวผู้ บางคนก็บอกว่าเป็นตัวเมีย อันนี้ก็คือหาข้อเท็จจริงไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าตัวผู้ทำไมถึงมีดอก แล้วเขาก็มีลูกแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ ก็เป็นผักคะน้าเม็กซิโกเหมือนกันนะคะ ยอดเขาก็กินอร่อยนะคะ นี่ค่ะ กินเหมือนกับผักคะน้าอร่อยแล้วก็หวานกว่านะคะ นี่ค่ะ ยอดอวบๆแบบนี้นะคะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ หรือว่าใส่ราดหน้า ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่มาม่าอร่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ หลายๆคนบอกว่าเป็นตัวเมีย แต่ทำไมเขาไม่มีลูกไม่มีดอกนะคะ แต่ก็เป็นพืชทั้งสองชนิดที่กินได้นะคะ แต่ต้องกินสุกๆนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ ถ้ากินดิบ เขาจะมีสารพิษ ที่จะอาจจะทำให้ เกิดอาการ ลิ้นชาใจสั่นนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ที่บ้านไร่วังพยอมพูดก็คือว่า มีเพื่อนของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เขาเป็นคน มาจากทาง ทางอีสานนะคะ เขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยกินได้ เขาก็เด็ดเด็ดเอาไป บ้านไร่วังพยอมก็บอกว่า ให้เขาเอาไปลวกก่อนทำให้สุกก่อน เขาบอกว่าไม่ต้องแถวบ้านเขาเนี่ย กินได้เลย อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่แน่ใจนะคะว่าที่บ้านเขากับที่บ้านของบ้านไร่วังพยอมและของเพื่อนๆอีกหลายท่าน คือใบเดียวกันหรือเปล่า ต้นเดียวกันหรือเปล่า ชนิดเดียวกันหรือเปล่านะคะ ก็คือพอกินไปได้สัก ประมาณครึ่งชั่วโมง เขาก็เกิดอาการ เขาบอกว่าลิ้นชาๆ แล้วก็ เกิดอาการใจสั่นคลื่นเหียนอาเจียนนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ พาเขาไป สาธารณสุขที่อนามัยนะคะ ก็เลยมาพูดให้ฟังนะคะ ว่าจริงเท็จแค่ไหนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ว่าถ้าใครกินสดกินดิบ แล้วเกิดอาการนี้หรือเปล่านะคะ แต่ที่เพื่อนของบ้านไร่วังพยอมกินแล้วเป็นนะคะ ก็คือ ถ้าอยากให้กินแล้วดีมีประโยชน์ก็คือต้องทำให้สุกก่อนนะคะ ถ้ากินดิบนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่เห็นด้วยนะคะสำหรับ พืชชนิดนี้นะคะ แต่เฉพาะตัวของบ้านไร่วังพยอมเองนี้จะกินผัดน้ำมันหอยแล้วก็ กินกับ การ ที่ทำให้สุกนะคะ จะไม่กินดิบนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม มาดูผักคะน้าเม็กซิโก ที่เขามีดอก เป็นไม้ กินยอดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ